สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการโปรแกรมจิต NLP กับดิฉันนุชรีจงปัญญาประพันธ์ค่ะ รายการวันนี้นะคะ พิเศษสุดๆเลยค่ะ เพราะว่านุชนะคะได้รับคำถามเข้ามามากมายเหลือเกินว่า NLP กับจิตใต้สำนึกเนี่ยมันต่างกันยังไง วันนี้นะคะเราก็เลยเชิญผู้เชี่ยวชาญทั้งทั้งสองศาสตร์นะคะ เข้ามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ และแน่นอนนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์ NLP นะคะ ก็ยังคงเป็นพี่แป๋วภัทรวีบุญประเสริฐเหมือนเดิมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วก็แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นที่ปรึกษาทางด้านจิตใต้สำนึกค่ะ คือคุณกฤษกฤษพงศ์สุธาสินพรหมแพรค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ เนื่องจากนะคะนุชได้รับคำถามเข้ามาอย่างมากมายเวลาที่พี่แป๋วเปิดคอร์สเนาะก็จะมีคนที่สนใจเนี่ยโทรเข้ามาถามว่าระหว่างศาสตร์
อ่าฮะ
NLP กับจิตใต้สำนึกเนี่ยมันต่างกันยังไง
อ่าฮะ
มันต่างกันยังไงคะพี่
โอ้เอาเอาฝั่งแป๋วก่อนนะจริงๆ ไม่ใช่เฉพาะ NLP นะที่มีคำถามนี้ฟากจิตใต้สำนึกเนี่ย เจอคำถามนี้เหมือนกันใช่ไหม
ก็จะมีคำถามใช่ว่ามัน NLP หรือเปล่า
เออ
หรือมัน
เออ
มันเป็นยังไงมันเหมือนหรือว่ามันแตกต่างกันตรงไหน
จิตใต้สำนึก
เออ มันต่างกันยังไง
จริงๆมันต่างกันเนาะคือ
ตกลงต้องถามเขาอีก
<laughs> ตกลงใครถามใครครับ <laughs> อืม
เออ เอางี้ เอางี้เอา NLP ก่อน
อ่า
เออ
อ่า ให้เกียรติคนสวยก่อน
จ้ะ
NLP เนี่ยมันหมายถึง เอาภาษาบ้านๆเลยนะ
ครับ
การใช้ภาษาวางโปรแกรมในสมองและความคิดของเรา
อืม
อ่า เพราะว่าเราให้ความสำคัญกับภาษาที่เราพูด ภาษาที่เราคิด เนื่องจากมันเกิดภาพในสมองของเรา และสมองของเราเนี่ยเหมือนคอมพิวเตอร์ไง
อืม
ภาษาที่เราใช้ก็เหมือนโปรแกรม คุณเขียนอะไรลงไปล่ะ มันก็กลายเป็นสิ่งนั้น อันเนี้ยคือก้อนของ NLP
อือหือ
ครับส่วนจิตใต้สำนึกเนี่ยจริงๆแล้วสมมติเวลาเราคุยกันอยู่
อ่า
คุยกันเดินเอ่อกินข้าวอันเนี้ยจะมีสติรู้ตัว
ค่ะ
เรียกว่าใช้จิตสำนึกในการพูดคุยกันทั่วไปแ
อ่า
อือหือ
ต่พอลงลึกไปในจิตใต้สำนึกแล้วเนี่ยมันคือคล้ายๆก้อนน้ำแข็งนะครับที่เอ่อข้างบนมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ โผล่เหนือน้ำมาอันนี้คือจิตสำนึกแต่จิตใต้สำนึกคือน้ำก้อนน้ำแข็งที่อยู่ด้านล่างไปทั้งหมดอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก้อนใหญ่ๆเลยเนี่ยเขาจะเก็บรวบรวมข้อมูล
อืม
ประสบการณ์ต่างๆการตีความหมายลงลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกอย่างบางคนเนี่ยที่เขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะแต่งตัวแบบเนี้ยสวยทุกครั้งแต่งแบบเนี้ยสวยมีคนชมแบบเนี่ยแต่งอย่างเงี้ยสวย
อืมอืม อืม
สวยค่ะ
จิตใต้สำนึกก็จะมองหาว่าแต่งชุดแบบนี้จะสวยเขาก็จะพยายามแต่งชุดแบบนี้มาเรื่อยๆบ่อยๆใช่คล้ายๆอาภาพรนครสวรรค์นิดหนึ่งนะฮะ
เวลาไปหาซื้อก็จะไปหาซื้อแบบนี้
ประธานคะพี่พี่ฮายอาภาพรถูกพาดพิงค่ะ
อ๋อ สวยไงสวยสวย
เออขอบคุณนะคะ
อ่า
สวย
เออแต่แต่แต่นึกภาพที่คุณกิตพูดออกไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เหมือนหนังสือหลายๆเล่มเวลาเขาอธิบายเรื่องจิตใต้สำนึกกันนะ
ครับ
ก็จะเป็นก้อนไอซ์เบิร์กใช่ป่ะเป็นน้ำแข็ง
ใช่อุ้ยภาษาอังกฤษใช้ได้เลยนะครับสำเนียง
ได้หนึ่งค่ะได้ได้หนึ่ง
accent เป๊ะ
เออ
คำไอซ์เบิร์ก
เออครับ
ค่ะ
อ่าเป็นเป็นน้ำเอ้ยเป็นมหาสมุทรแล้วก็เป็นก้อนน้ำแข็งไอ้ส่วนที่โผล่อยู่ก็เป็นน้ำแข็งโผล่มาติดนึงแต่ไอ้ที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยเป็นภูเขาใต้น้ำจิตใต้สำนึกก้อนเบ้อเร่ออะ
อือฮึ
มันมันมันคืออันนั้นน่ะมันอยู่ในตัวเรา
ใช่
อืม
ซึ่ง แต่ก็ไม่ถนัดเท่าคุณกิตหรอก
มันมันเหมือนกับเป็นการลงเข้าไปดึงประสิทธิภาพอะไรบางอย่าง
อืม
ที่อยู่ไอ้ข้างล่างเนี่ยผุดขึ้นมาใช้ข้างบน
อ่า ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เราเข้าไปดูข้อมูลบางอย่างว่าข้อมูลบางอย่างข้อมูลบางอย่างเนี่ย
บางหยวง <laughs> ไหวไหม
<laughs> มันถูกต้องหรือว่ามันผิดพลาดยังไงกลับเข้าไปทำความเข้าใจใหม่เพื่อที่ข้างบนของเราเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตแบบเต็มที่
เออ อ่า อ่
อ่า
อืมน่าสนใจมากเลยค่ะ
า ใช่ไหมอันนี้คือความแตกต่าง
อ่ะ
แต่ในความต่างจริงๆมันทำงานประสานกันอยู่นะนุช
เออยังไงคะมันจะทำงานร่วมกันยังไงระหว่าง
อ่า
NLP กับจิตใต้สำนึก
เอาโครงสร้างง่ายๆ
ใช่
NLP นี่เป็นสิ่งที่เนี่ยพอเราสื่อสารเราพูดกันอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
สื่อสารพูดกันปรับกันที่ระดับพูดจาเข้าใจเลย เป็นน้ำแข็งที่อยู่ข้างบนพื้นน้ำ
อ่า
พูดจาเข้าใจ
อ่าฮะ
พอเราเข้าใจเข้าใจเข้าใจแล้วทำบ่อยๆกลายเป็นระบบออโต้
อ่า
เหมือนเวลาเรากินข้าวอย่างเงี้ยเราไม่ต้องคอยบังคับแล้วว่าอ้าปากสิแล้วเคี้ยวไม่ต้องเป็นออโต้ไปแล้วกะกะเคี้ยวได้เลยดูทีวีไปไม่ต้องบังคับตัวเอง
อ่า อ่า อ่าฮะ
ตรงนี้มันถูกฝังเข้าสู่จิตใต้สำนึกเลยกลายเป็น automatic
อืม
นึกออกไหมคะมันก็เลยประสานกันว่าพอเราโปรแกรมสิ่งที่ยอดเยี่ยมลงไปปุ๊บ ทำยังไงให้มันกลายเป็นสิ่งที่ auto พัวไปอยู่ที่จิตใต้สำนึกล่ะ
มันเป็นการทำงานที่เชื่อมโยงกัน
มันเชื่อมกันตรงนี้
อ่า
พอจะนึกภาพออกไหมคะคุณผู้ชมทีนี้พอนักจิตใต้สำนึกเข้ามาเกี่ยวด้วย
อ่า
มันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นเอ่อเราใช้คำว่าทางลัดได้ไหม
ก็เป็นไปได้ครับคือเราเข้าไปจัดการด้านล่างมันเลย
เออ เออเนี่ย
เหมือนลิ้นชักที่แบบดึงออกมาในลิ้นชักมีอะไรบ้างอ่าถ้าในลิ้นชักมีอะไรที่มันไม่เรียบร้อยเราก็จัดการจัดจัดแจงลิ้นชักให้มันสวยงามแล้วเก็บเข้าไป
อ่า อ่
อื
อืม
า
ม
เป็นการจัดเรียงข้อมูลระบบ ในสมองเราอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
คือก็ก็ลงลึกคือไปที่ระบบ
อ่า
autopilot ลงไปที่จิตใต้สำนึกอะค่ะ
คือพอข้างบนเข้าใจแล้วเนี่ย
อืม
เออ
เราจะทำยังไงให้ข้างล่างเนี่ยเข้าใจไปด้วยเอ็นแอล
อ่า
พีจัดการข้างบนเสร็จปุ๊บเราฝังลงไปข้างล่างด้วย
อืม อ
ใช
จิตใต้สำนึก
่
ืม
ทีนี้มันก็เลยทำให้เวลาที่เรามีการเรียนการสอนพอมันมีการจับมือกัน
ค่ะ
เรียนกันทั้งน้ำแข็งที่อยู่บนผิวน้ำน้ำแข็งอยู่ใต้
อ่า อ่า
มันก็เกิดความสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ
อ๋อ
ทีนี้ในส่วนของ NLP เนี่ยใครที่ตามแป๋วโปรแกรมจิตอยู่เนี่ย
ครับ
ในเทปแรกหรือเทปถัดมาซึ่งตอนนี้ก็รันมาหลายเทปมากนะคะ
ค่ะ
คุณก็จะเริ่มเข้าใจเริ่มเห็นภาพแนวคิดและกระบวนการทีนี้ในส่วนของจิตใต้สำนึกเนี่ยแป๋วว่าแป๋วทิ้งเวทีนี้ไว้ให้คุณผู้ชมได้ได้รู้จักกับคุณกฤษดีกว่าเพราะว่าคุณกฤษเนี่ยเขาก็ เขาก็สนใจเรื่องจิตใต้สำนึกเป็นหลัก ก็ก็ก็ถนัดมากกว่าแป๋วอะนะในเรื่องเนี้ย
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ควรจะรู้จักเรื่องนี้กันให้มากขึ้นแป๋วก็จะ
เนาะ
อยู่แถวๆนี้ก่อน
ไปค่ะ
ฮะ
แต่แป๋วจะหายตัวไปก่อนนะคะเรามีเทคนิคพิเศษ
อืม
ค่ะ
ครับ
กราฟิกเรายอดเยี่ยม
ใช่ค่ะ
ครับ ลงทุนมา สามพัน กว่าล้านนะครับ ด้วยเอฟเฟกต์นี้ครับ อืม
โอ้
อืม
เก็บไม้
อืม เป็น
ไม้ตก
เป็นเอฟเฟกต์ที่
ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะไม่มีที่ไหนทำได้นะคะ
ฮอลลีวูดยังต้องอาย
ที่รายการโปรแกรมจิต NLP ที่เดียวเท่านั้นค่ะอ่ะทีนี้เรามาทำความรู้จักกับคุณกฤษกันนะคะ
ใช่ครับ โอเค ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นหรือเราจะได้ยินเสียงคุณกฤษบ่อยๆคุณกฤษเป็นดีเจใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันจับพลัดจับผลูหรือมันมีความสนใจหรือมันยังไงคะมันถึงได้มาลงลึกทางด้านของจิตใต้สำนึกเนี่ยค่ะ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ศึกษาเรื่องของจิตใต้สำนึกมาก็นานแล้วแล้วก็เพิ่งจะมีโอกาสว่าศึกษาแบบจริงจังอ่า
อ่าฮะ อืม
เป็นดีเจก็ด้วย เราต้องทำงานกับผู้คนเนาะ
ค่ะ
ก็ได้คุยกับผู้คน มีคนโทรมาปรึกษาหลังไมค์อ่า
อืม
เอ๊ะ เราทำยังไงให้เอ่อผู้คนเหล่านี้เนี่ยมีทางออกที่ดีขึ้น หรือมีหลักเกณฑ์อะไรบ้างที่เราจะพอช่วยเขาได้บ้างอ่ะ
ค่ะ
ก็มาศึกษา ตอนแรกก็ศึกษาในประเทศไทยก่อน
อืม
เสร็จปุ๊บ เออ สนุก อยากรู้ต่อ แล้วก็ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ
อ่า
ไปที่สหรัฐอเมริกานู่นแน่ใช่ ก็ไปที่แบบเอ่อสถาบัน
International
เอ็น จี เอช นะครับก็
อ่าเอาจริงเลยลงลึกเลยทางด้านนี้
ใช่จริงจังเลยครับเอ่อสถาบันนี้เนี่ย
ค่ะ
เพื่อที่เราจะได้ไปเรียนที่ต้นต้นตำรับ
อือฮึ
อ่าต้นฉบับเลย ก็ไปเรียนรู้แล้วก็ไปคว้าเอ่อใบอนุญาตเพื่อที่จะสอนคนไทย
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
เป็นเอ่อ Certification Instructor of
อ่า
Consulting Hypnotist
อ่า
ก็จะเป็นเหมือนผู้อบรมในนามของ เอ็น จี เอช แจก license ให้กับคนไทย
อ๋อก็คือเหมือนกับว่า
ครับ
เราไปอบรมที่ต่างประเทศได้ใบ cert มาแล้วกลับมาสามารถเปิดคอร์ส
ครับ เปิดสอน
สอนคนที่มีความสนใจทางด้านจิตใต้สำนึก
ใช่ครับ
ไม่ใช่สอนพื้นๆทั่วไปสามารถสอนให้คนคนนั้นไปเป็นโค้ชได้อีกทีหนึ่ง
อืม ใช่ครับคือ
อ่าฮะ
ใครหลายคนอยากจะทำงานด้านนี้
อ่า
อยากจะเอ่อเป็นที่ปรึกษาทางด้านจิตใต้สำนึก
ค่ะ
ก็เอ่อเราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำมาตามมาตรฐานของเมืองนอก น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้คนได้เยอะ
อืม
เราก็ไปศึกษามาแล้วก็เพื่อที่จะเปิดคอร์สอบรมได้ในบ้านเรา
อืมอย่างในเมืองนอกเนี่ยคือในเรื่องของจิตใต้สำนึกเนี่ยเป็นเรื่องที่มีมานานแล้ว
ใช่ครับ
อย่างคนดังๆในฮอลลีวูดพิธีกรหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีนัก NLP และนักจิตใต้สำนึกเหมือนกับแบบว่าคล้ายๆจิตแพทย์ติดตัวเลย
ใช่คล้ายๆกันครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเอ่อสำหรับ การเรียนรู้ทางด้านจิตใต้สำนึกเนี่ยก็คล้ายๆกับเป็นที่ปรึกษา
อือฮึ
เราไม่ได้เอ่อบอกว่าเราจะมีใบประกอบโรคศิลป์ให้เพราะว่าอันนี้คนละรูปแบบกัน
อ่า
ใบประกอบโรคศิลป์ก็ต้องเป็นคุณหมอเป็นแพทย์แต่ทางด้านเอ่อผู้ปรึกษาหรือที่ปรึกษาแบบนี้เนี่ยเราก็จะมีใบ
ค่ะ
cert ที่เป็นของเมืองนอกมอบให้ทำตามขั้นตอนขององค์กร เอ็น จีเอช
อืม
ซึ่ง สถาบันนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่หกสิบกว่าปีแล้ว
โอ้มีมานาน แล้ว
National Guild of Hypnotists เนี่ยนะครับ
มันสามารถทำเป็นอาชีพได้เลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นนักบำบัดได้ด้วย
ใช่ อย่างที่เมื่อกี้บอกครับอย่างโอปราห์วินฟรีหรือว่าไทเกอร์วูดคนเหล่านี้เนี่ยจะมีที่ปรึกษาทางด้านจิตใต้สำนึกทั้งศาสตร์ของ
อ่า ค่ะ อือฮึ
Hypnotist นะครับหรือว่าศาสตร์ของ NLP
ค่ะ
แล้วแต่ครับบางคนอาจจะชอบเรื่องของจิตใต้สำนึกโอปราห์วินฟรีเนี่ยเป็นคนที่นั่งสมาธิบ่อย
อ่าฮะ
เขาจะชอบเรื่องของจิตใต้สำนึกการกลับเข้ามาสู่ self awareness ก็คือการรู้ตัว
อ่า
การอยู่กับตัวเอง
อือฮึ
การมีสมาธิ
อือฮึ
ส่วน NLP เนี่ยก็จะช่วยหลายอย่างอย่างเช่นไทเกอร์วูดกำลังจะตีกอล์ฟให้ลงหลุมเขาจะทำยังไง
อ่า
เขาต้องเห็นภาพ เขาต้อง visualization เขาต้องเห็นภาพว่าเขากำลังจะตีหลุมยังไงให้ลงหลุมอ่าตีกอล์ฟยังไงให้ลงหลุม
ให้ลงอ่า
ตีหลุมยังไงให้ลงกอล์ฟ เออ
<laughs> ก็คือว่ามันต้องเห็นภาพในหัวก่อน
ใช่
ว่าจะตียังไงให้มันลง
ใช่
แล้วเดี๋ยวระบบสมองเราจะจัดการให้มันลงหลุมเหมือนที่เราเห็นภาพ
ครับ ใช่ ซึ่งศาสตร์นี้เนี่ยเขาอาจจะใช้
อ่า
NLP ร่วมกับระบบจิตใต้สำนึกเพื่อให้เขาอะมองเห็นภาพทุกอย่างบนโลกใบนี้เนี่ยเราต้องมองเห็นสองครั้ง
ค่ะ อ่าฮะ
ครั้งแรกเกิดขึ้นในหัวของเราก่อน
อ่า
แล้วครั้งที่สองเนี่ยก็เกิดขึ้นจริงตามที่ในภาพที่เราเห็นในหัว
อืม ค่ะ
ซึ่งคุณแป๋วเนี่ยก็คงจะสอนเรื่องของการเห็นภาพในหัวให้ชัดเจน ทำยังไงให้เห็นภาพในหัวให้ชัดเจน
อ่า
ส่วนคุณกฤษเนี่ยจะดูทางด้านของการตอกย้ำภาพเหล่านั้นให้มันลงลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึก
อืมจิตใต้สำนึกกับสะกดจิตนี่เหมือนกันไหมคะ
ครับ จริงๆเป็นคำที่คล้ายกันแต่ว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยสะกดจิตต้องบอกก่อน
อ่า
สะกดจิตเนี่ยมีสองรูปแบบ
อ่าฮะ
แบบแรกเนี่ยเป็นการสะกดจิตแบบ stage show เป็นโชว์บนเวทีแบบสะกดใช
อ๋อที่เราเห็นว่านอน่นอนอยู่แล้วโดนสะกดจิตพอเอาโต๊ะออกลอยยังลอยอยู่อ่า
นอนอยู่ ใช่ หรือว่าแบบล้มทั้งยืนอะไรอย่างเงี้ยครับก็อันนี้ก็จะเป็นการเล่น
อ่า
stage show นะครับ การทำ stage show ส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่นักที่เป็นที่ปรึกษาทางด้านจิตใต้สำนึกใช้งานเนี่ยก็คือการเข้าไปดูแล เป็นการคล้ายๆ hypnotherapy เป็นการบำบัด
อืม
เป็นการดูแลว่าเอ่อเราเนี่ยมีเรื่องบางเรื่องที่ต้องการที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขข้อมูลที่มันฝังลึกอยู่ข้างในเนี่ยเราอยากจะปรับมันยังไง
อืม
เราสามารถทำงานกับจิตใต้สำนึกได้
อืม เข้าไปปรับข้างใน
ใช่ครับเข้าไปปรับข้างใน
อ่า ทีนี้คนที่โดนสะกดจิตเนี่ย
ครับ
มีโอกาสที่จะบ้าไหมคะ
โอ้ย <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อน
อันนี้ บางทีดูเหมือนน่ากลัวเนาะ
ใช่ พูดตอนแรกว่าสะกดจิตเนี่ย คนไทยหลายคนก็จะกลัวก่อนเลย
อ่า
จริงๆผมก็ไม่อยากจะใช้คำว่าสะกดจิตเหมือนกัน เราอาจจะใช้คำอื่น
ค่ะ
เพื่อที่ให้เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่การมาเล่นตลกอยู่บนเวทีแต่มันคือการทำงานกับตัวเอง
อืม อือฮึ
การคุยกับตัวเอง ไม่มีใครสะกดจิตใครได้
อืม
เราผมหรือว่านักเรียนที่เรียนไปผู้เชี่ยวชาญต่างๆที่เป็นที่ปรึกษาเนี่ยครับที่เรียนได้ไลเซนส์นี้ไปเนี่ยครับ
ค่ะ
เราเป็นแค่ไกด์เหมือน
อ๋อ
เหมือนผู้ที่เข้ามารับคำปรึกษาเนี่ยเขาเป็นคนขับรถ
ค่ะ
เรานั่งอยู่ข้างๆเขาเฉยๆ
บอกทาง
บอกทางว่ามันมีทางทางซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เข้าไปยังไง
อ๋อค่ะ
ส่วนคนที่ลงมือเหยียบคันเร่ง ถอนคันเร่ง เหยียบเบรก เปลี่ยนเกียร์
อ่าบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคือตัวเองแล้วเวลาโดนสะกดจิตเนี่ยคนที่โดนสะกดจิตหรือว่ากำลังกำลังอ่าทำบำบัดทางด้านจิตใต้สำนึกเนี่ยเขารู้ตัวเองไหมคะหรือว่าเขา
คือตัวของเขาเอง ใช่ ครับ ครับ รู้ครับ
หลับไปเลย
เขารู้ครับ คือคลื่นสมองของเราเนี่ย
อือฮึ
ในระดับระดับที่เราคุยกันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าคลื่นแบบเบต้า
ค่ะ
คือคลื่นความถี่สมองถี่มาก
อือฮึ
ถี่ไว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 
ค่ะ
แต่พอเราเข้าสู่ความสงบเหมือนคล้ายๆกับการนั่งสมาธิ หรือการเข้าไปอยู่ใน
อ่า
state ของ hypnosis เนี่ย ก็คลื่นสมองจะช้าลง ช้าลงเรื่อยๆ คลื่นสมองเนี้ยเราจะเรียกว่าอัลฟาหรือทีตาก็จะช้าลงเรื่อยๆ
อือฮึ
ช้าลงเรื่อยๆ ในระดับนี้เนี่ยในสมองของเราเนี่ยจะมีตัวที่ชื่อว่า critical factor มันจะถูกเปิดออก
อือฮึ
ซึ่งเราสามารถจะเข้าไปจัดการทุกอย่างได้ภายใต้จิตใต้สำนึกของเราที่มันเปิดออก
อืม อือฮึในช่วงที่เขาสงบนิ่งผ่อนคลาย
ใช่ ใช่ ระหว่างที่เราผ่อนคลายสบายคลื่นสมองช้าลงเนี่ย ทุกอย่างจะสามารถเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องบางเรื่องเหตุการณ์บางเหตุการณ์เราเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า อยากปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า หรือภาพลักษณ์ที่เราต้องการ จุดประสงค์ที่เราต้องการในอนาคต เราต้องการฝังมันไป
อืม
ลึกลงไปภายใต้จิตใต้สำนึกเนี่ยเราก็จะทำภายใต้ state นี้ คล้ายๆเหมือนบางคนที่แบบต้องการความมั่นใจ
อืม
ต้องการไทเกอร์วูดต้องการให้แบบตีลูกกอล์ฟลงหลุม ในระดับนี้เนี่ยเขาอะจะสามารถที่จะจัดการจิตใต้สำนึกให้เกิดความมั่นใจเชื่อมั่นได้
อืมเด็กๆทำได้ไหมคะ
ครับ เยี่ยมเลย คือเด็กๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเด็กเขาเป็นคนที่มีจินตนาการสูง
อ่า
ระบบการทำงานของ hypnotherapy เนี่ยเราทำงานกับคนที่สามารถจินตนาการได้ visualization ได้
อืม
คือมองเห็นจินตนาการภาพในสมองของเขาชัด
อือฮึ
ใครที่สามารถจินตนาการได้ก็สามารถเข้าสู่สภาวะสงบพิเศษแบบนี้ได้
อือฮึ
ครับ เราจะไม่สามารถสะกดจิตคนที่เขาจินตนาการไม่ได้ หรือเขาไม่อนุญาต
อืม อืม
สมมุติเราเดินไปตามท้องถนน
ค่ะ
แล้วอยู่ๆเราจะไปสะกดจิตเขา อันนี้ไม่ใช่ละ
อ่า
คือมันไม่ใช่การสะกดจิตแบบแบบการบำบัด
อ่าฮะ
หรือไม่ใช่ hypnotherapy
อ่า อ่า
มันอาจจะเป็นการสะกดจิตแบบเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิง แต่สำหรับทางฝั่งนี้ฝั่งผมเนี่ยก็จะไม่ใช้ศาสตร์นี้ในการทำเพื่อความสนุกหรือความบันเทิง เพราะว่าเวลาของเรามีค่า
อือฮึ
เวลาของผู้ที่เข้ามารับการดูแลก็มีค่า
อือฮึ
บอกไว้เลยว่าราคาการดูแลกันเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆ
อืม
มันถึงสามารถทำเป็นอาชีพได้
อืมอย่างนุชอย่างเงี้ยนุชฟังแล้วนุชสนใจมากเลยค่ะแต่นุชเอ๊ะ
ครับ ครับ
มาสะกดจิตเรา เราจะมีโอกาสที่จะถูกล้วงความลับ ถูกหลอกให้บอกอะไรบางอย่างไหมคะ
อืม จริงๆแล้วอ่ะตามจรรยาบรรณแล้วเนี่ย
อ่า
ผู้ที่ดูแลจะไม่บอกความลับของลูกค้าหรือคนที่มารับการการบริการโดยเด็ดขาดเว้นเสียแต่ว่าทางผู้เข้ามารับบริการบอกว่าเรื่องนี้อยากให้เป็นอุทาหรณ์หรืออยากใช่เผยแพร่ได้เขาต้องอนุญาตให้กับเราเป็นผู้เผยแพร่แต่ว่าที่สำคัญเราคงจะไม่บอกชื่อของเขาว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงแต่เราสามารถบอกรูปการได้ว่า
อืม อ่าเผยแพร่ได้ อ่าฮะ อืม
เนี่ยเขาเคยมีเคสแบบนี้เคสแบบนี้เอ่อจะทำให้ ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงยังไงได้บ้าง
อืม
เพื่อให้คนหลายๆคนเขาก็รู้สึกว่ามีส่วนร่วม
ค่ะ
ว่าเออฉันก็เคยเป็นแบบนี้ฉันเคยเข้าใจผิดแบบนี้เหมือนกัน
อ่า
อ่าแล้วเขาก็เกิดความเข้าใจใหม่
จากประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณกิตเนี่ย
ครับ
มีเคสไหนที่อยากเล่าให้ฟังบ้างไหมคะ
มีเคสที่บังบังเอิญบังเอิญผมเองก็ ไม่เคยไม่เคยคิดว่ามันจะถึงขั้นนี้มาก่อน
อ่าฮะ
คือหลายคนเนี่ยอาจจะมีคำถามว่าการ เอ่อ hypnotherapy เนี่ยมันไปในอนาคตได้ย้อนกลับไปได้ มันย้อนได้ถึงไหน
อือฮึ
มีอยู่เคสหนึ่ง
อือฮึ
คือ ทันทีที่เราพาเขาย้อนกลับไปเนี่ยเขากลับไปตั้งแต่เขาอยู่ในท้องแม่เลย ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย เห็นว่าแม่กำลังร้องไห้อยู่ แล้วก็แม่ใส่ชุดสีนี้สีนี้ตัวเขาเองเนี่ยนึกว่าแม่ไม่รัก
อืม
นึกว่าแม่แบบไม่ต้องการเขาในชีวิตแล้วแม่ก็เลยร้องไห้อยู่ตั้งแต่เขาเกิดมาจนถึงเขาโตเนี่ยเขาก็เข้าใจผิดมาโดยตลอดว่าแม่คงไม่รักฉันหรอก
อ่า อ่าฮะ
อะไรอะไรก็แบบ ไม่ไม่รักฉันแน่ๆอะไรก็ให้พี่อะไรก็ให้พี่แล้วฉันล่ะ
อ่า อ่า
ปรากฏว่าพอเขาย้อนกลับไปดู เหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่มันลึกไปจนถึงอยู่ในท้องของแม่ ปรากฏว่า เขาเห็นว่าพ่อกับแม่เขาทะเลาะกันไม่ได้กี่
อยู่ในท้องของแม่หมายความว่ายังไม่ออกมา
ใช่ ใช่ครับ
ยังไม่ครบเก้าเดือน
เขาย้อนกลับ ใช่แล้วก็
เขารู้เรื่องแล้วเหรอคะ
นั่นน่ะสิคือผมเองอะ เรื่องบางเรื่องเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าจิตใต้สำนึกของเราเก็บข้อมูล
อ๋อ
เก็บข้อมูลไว้ตั้งแต่เรายังอยู่ในท้อง
โอ้โห
บางคนเนี่ยก็ ล้ำลึกมาก
อืม
อาจจะก่อนก่อนที่เขามาอยู่ในท้องด้วยซ้ำ
อืมก็คืออยู่อยู่ในท้องนั่นก็คือเห็นภาพ
ซึ่ง ใช่
รู้ความมีความรู้สึกแล้วถึงคุณพ่อคุณแม่
ใช่เห็นว่าแม่ตัวเองร้องไห้อยู่ซึ่งเขาไม่เคยคุยเรื่องนี้กับแม่เลย
อ่า
จนเขาโทรไปถามว่าแม่ ตอนที่แม่ท้องหนูเนี่ย แม่เคยนั่งร้องไห้ไหมเคยแบบทะเลาะกับพ่อไหม แล้วแม่ใส่เสื้อสีเขียวกระดุมสีทองเนี่ยจริงป่ะ
โอ้โห
ปรากฏว่าแม่ก็ร้องไห้ออกมาแล้วบอกว่าเนี่ยเขาไม่เคยบอกกับใครเลย เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยเธอไปรู้มาจากไหน
อ่า
เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขารู้จากไหนแต่เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าวันนั้นน่ะแม่ต้องไม่ต้องการหนูใช่ไหม
อืม
ซึ่งแม่ก็ตอบมาว่าไม่ใช่วันนั้นแม่ทะเลาะกับพ่อ แม่ดีใจที่มีหนูอยู่ในท้องด้วยซ้ำเปลี่ยนความเข้าใจใหม่หมด
อ่า อื
เขาเข้าใจ
ม
ใหม่ทั้งหมดว่าจริงๆแล้วอ่ะแม่ก็รักเขานะ
อืม
ชีวิตของเขาเปลี่ยนตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
คือเข้าไปเปลี่ยนความเข้าใจที่มันผิดในอดีตตั้งแต่อยู่ในท้อง
ใช่ ใช่
ให้เขาเข้าใจผิดเอ้ยไม่ใช่ให้เขาเข้าใจถูก
อืม ครับ
<laughs> ไปกันใหญ่แล้ว
<laughs> ครับพอทันทีที่เขาเข้าใจถูกแล้วเนี่ย
เออ
ภาพเปลี่ยนชีวิตการทำงานของเขาเปลี่ยน
อ่าฮะ
ชีวิตส่วนตัวเปลี่ยน
อืม
เขาเริ่มรักลูกของเขามากขึ้นเพราะเขาเริ่มรู้ว่าจริงๆแล้วแม่เนี่ยก็มีความรักลูก
อืม
แม่ทุกคนรักลูก เหมือนกัน
ลงลงไปเปลี่ยนความรู้สึกในอดีตทำให้ปัจจุบันและอนาคตชีวิตดีขึ้นถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยการทำงานของจิตใต้สำนึกเนี่ยเรา แม้ว่าเราจะย้อนกลับไปในอดีตหรือไปในอนาคตเนี่ยทั้งหมดแล้วเนี่ยเพื่อชีวิตในปัจจุบัน
อ๋อ
เราทำความเข้าใจมันเพื่อให้ปัจจุบันของเราเนี่ยดีที่สุดยอดเยี่ยมที่สุด
อืม
จริงๆแล้วหลักการของมันไม่มีอะไรมากเลยเรื่องของจิตใต้สำนึก ทุกคนสามารถเข้าใจและเรียนรู้มันได้
อืม
หนึ่ง letting go ก็คือปล่อยทุกอย่างไปไม่ใช่เอลซ่านะครับ letting go ไม่ใช่
จ้ะ
หนึ่งเราต้องปล่อย
อ่าฮะ
สิ่งที่คุณกำลังคาอยู่ในใจอยู่
ค่ะ
ประสบการณ์ที่ไม่ดีเรื่องที่เลวร้ายปล่อย
อือฮึ
สอง รับ รับข้อมูลใหม่ๆ suggestibility
อือฮึ
ในแง่บวก
อือฮึ
พี่แป๋วบอก ทุกคนบอก ทำยังไงให้คิดในแง่บวกคิดในแง่บวกคิดในแง่บวกสิ่งนี้เนี่ยทันทีที่เราจัดการข้อมูลใหม่ให้มันลงไปอยู่ในจิตใต้สำนึกชีวิตก็จะเปลี่ยน
อืม อืม
ขั้นตอนมีแค่สองอย่างนี้เอง
อืมไม่ซับซ้อน
ปล่อยไปแล้วรับข้อมูลใหม่จัดการชีวิตใหม่ ทั้งหมด
แล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจจะเรียน
ครับ
ในด้านจิตใต้สำนึกเนี่ย มันคนที่จะเรียนเนี่ยมีคุณสมบัติยังไงบ้างอย่างเช่นถ้าสมมุติว่า เป็นคน ท้องถิ่น
อืม
มีสำเนียงท้องถิ่นติดมาอย่างเงี้ย
เรามีตัวอย่าง เรามีตัวอย่าง
มีตัวอย่างด้วย
ใช่สมมุติว่าคนที่จะเรียนเป็นนัก ที่ปรึกษาทางด้านจิตใต้สำนึกเนี่ย
อ่ะ
เขา พูดทองแดง
พูดเป็นคนใต้อะ
ใช่เป็นคนแท่งเป็นคนใต้ที่พูดทองแดงแล้วก็อยากที่จะ
อ่ะ
ดูแล คนภาคกลาง
เออจะจะทำยังไง
อันเนี้ยผมว่าจริงๆแล้ว local ไหน local นั้นจะดีกว่า
อืม
ไม่ฉะนั้นจะเป็นเช่นนี้ครับ
ค่ะ
ขอตัวอย่างนะครับ
ขอเชิญค่ะตัวอย่างของเราค่
ใช่ครับอันนี้เป็นตัวอย่างของ
โอ้
ะ
ที่ปรึกษาทางด้านจิตใต้สำนึก
ย เอฟเฟกต์
อ่ะ
เอฟเฟกต์มาฮอลลีวูดจัด
มา เอ้ยเมื่อ
เธอ
ให้
กี้คุย
เป็นสาวเหนือนะคะ
คุย คุยคุยคุยกันเรื่องอะไรเมื่อกี้
คุยกันเรื่องของคุณสมบัติอ่าของคนที่จะศึกษาเรียนทางด้านของจิตใต้สำนึกเพื่อจะไปเป็นโค้ช
ครับ หรือเป็น
ถ้าเกิดว่า
จิตใต้สำนึกใช่ไหม
ใช
ใช่ทางด้าน
ที่พาพา
่
จิตใต้สำนึก
เข้าสู่ภาวะฮิปโน
ครับ
อ่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ติดสำเนียงท้องถิ่นของตัวเองมา
โอ้
อืม
แล้วจะต้องมาบำบัดคนที่อยู่ทางด้านภาคกลางหรืออยู่กรุงเทพมันจะมีผลไหมคะ
คุณผู้ชมลองหลับตานึกภาพดูนะว่ามีผลไหม
ครับ
อ่า
คือมันอาจจะมีผลหรือไม่มีผลก็ได้
อืม
สมมุติก่อนว่าคนเนี้ยเขาสนใจที่อยากจะเป็นนัก hypnotist
นัก
อ่า
ครับ
แต่เขาเอ่อมีภาวะลิ้นไก่สั้น
อืม
อืม
อันนี้ไม่ใช่เป็นการล้อเลียนนะคะ แต่แบบเออเรา
ให้นึกถึงความเป็นจริง
ใช่ ทีนี้เวลาที่เขาพาเราเข้า trance อะช่วงที่แบบพาเราเข้าสู่ภาวะที่ดึงลึกอะเขา
ดึงลึก
ดึงลึก
ดิ่งลึกค่ะพี่
เขาก็ต้องพูดว่าอะไรนะ
อ่า
อัมอัวไออัมไอ
ทำตัวให้
อืม
อ่อนไอ
สบาย ผ่อนคลาย
อูอึอัมไออัมไออูอึถึงอลังอานไม่ตายแล้วขอโทษจริงๆนะคะ คือมันไม่ใช่การไม่ได้การล้อเลียนหรืออะไรนะคะ แต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยในความ
Physical ของเราเนี่ย ร่างกายของเราเราต้องเข้าใจขีดจำกัดของร่างกายเราด้วยว่าเราเป็นคนแบบไหน
ใช่คือภาวะของคนที่เขาจะเข้า
อืม
trance เขาก็เข้าไม่ได้ไงเพราะเขาต้องแปลว่าเมื่อกี้พูดอะไร
อืม ใช่
สมมุติเราเราเป็นคนท้องถิ่น
อืม
อ่า
ท้องถิ่นจัดๆเลย แล้วเราจะมา trance คนภาคกลางใช่ป่ะ
ครับ
อ่า
แป๋วเป็นคนใต้
อืม
ค่ะ
นอนให้สบาย ผ่อนคลาย
อืม
ทิ้งตัวลงไปอย่างไร้น้ำหนักเหมือนศพมัน
เหมือนอะไรนะคะ
ศพศพศพมัน
เหมือนศพ อ่า
อ่าแล้ว <laughs> หากว่าได้ยินเสียงเช้าเอรอบข้าง
เสาเอคืออะไร
สาวเอคืออะไร
เช้าเอแปลว่าเสียงดังมาก
ครับ อ๋ออ๋อเสาเอ
อ๋อ
ก็ให้สนใจแต่เฉพาะเสียงของฉันเท่านั้น มันก็จะมันก็จะเป็นอุปสรรคกับคนที่เขาเข้าทรานอีก
ใช่ เขาจะนอนขำอยู่
แล้วถ้าเกิด ใช่มันก็จะไปไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนใต้ไปเลย
ครับ
นอนทิ้งตัวนักๆลงบนพื้น รู้สึกถึงความผ่อนคลายสบายแค่แล้ว ไม่ไหวได้ยินเสียงไร รู้ก็ไม่สนใจ ได้ยินแต่เสียงเราเงี้ยงอ่ะ
ซึ่งถ้าเป็นคนใต้ด้วยกันอาจจะเข้าใจกันดี ถูกไหมอ่า
เข้าใจ
แต่ว่าคนกรุงเทพฟังไม่รู้เรื่อง
เออเพราะฉะนั้นถ้าจะทำ marketing เนี่ยสมมติว่าเราจะทำ hypno อะค่ะ
ครับ
อ่า
เราเป็นคนใต้ใช่ป่ะ
ค่ะ
ครับ
เราก็ hypno คนในจังหวัดเราเลย
อ่า
อืม
อันนี้ก็เป็นไปได้แต่
อืม
ใช่
ถ้ามา hypno แบบส่วนกลางเนี่ยถ้าเจอคนขี้ขำบางทีก็ไปไม่รอดนะเพราะว่าอย่างอย่างแป๋วเองอะเวลาที่แป๋วแบบต้องเข้า
อืม
trance เวลาเรียนอะไรพวกนี้ค่ะแล้วมันจะต้องเป็นสคริปต์ใช่ไหมคะ
ครับ มีสคริปต์
ใช่ค่ะต้องมีสคริปต์เพราะคนที่เรียนจิตใต้สำนึกเนี่ยต้องสามารถดีไซน์สคริปต์ที่จะพาเราเข้าสู่สภาวะต่างๆได้
อืม ครับ
อืม
แล้วปรากฏว่าเขาทำสคริปต์มาแล้วเขาเป็นคนอ่านหนังสือไม่แตกอะค่ะ
ค่ะ
อ่านไปสะดุดไปทำเอ่อตัวให้
สสบาย
เอ่อให้ สบายแล้วบางทีเว้นวรรคผิดอย่างเงี้ยความหมายก็เพี้ยนไอ้คนนอนก็หืมมันก็ไปไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เรื่องของคุณสมบัติเฉพาะตัวบางอย่างก็คงต้องมีแต่แป๋วคิดว่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ
ครับ
เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนเสียงเพราะพริ้งอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะเรื่องพวกนี้บางทีเรียนไว้เพื่อตัวเราเองไงก็
อ
ครับ
ไม่ได้เสียหาย
ืม
ใช่
หมดหน้าที่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าต้องไปเขียนกระดานต่อ
ใช่ครับ วันนี้ทำหลายหน้าที่มากเลย
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะเอาหมาไป
ครับ
อ่าเอาลูกสาวไปด้วยค่ะ
ด้วย
เอฟเฟกต์มาครับ ดีจริงๆเลย ครับ
อ่ะเมื่อกี้พี่แป๋ว
เราเห็นได้ตัวอย่าง เราได้เห็นตัวอย่างแล้ว
เห็นตัวอย่างอย่างชัดเจนค่ะเมื่อกี้พี่แป๋วทิ้งท้ายไว้ว่าบางทีเราก็ทำทรานส์ตัวเอง
ครับ
มันสามารถทำทรานส์ตัวเองได้ด้วย
ใช่ครับ เราสามารถดูแลตัวเองได้ ทุกๆวันเลยด้วยซ้ำ
อืม
อย่างคนที่เข้ามาให้ผมปรึกษาให้คำปรึกษาเนี่ยนะครับ เขาอะสามารถที่จะจัดการกับตัวเอง
ค่ะ
ให้เขารู้สึกมีความมั่นใจในชีวิต
อืม
ชีวิตของเขาดีขึ้นในทุกๆวันทุกๆทาง
คือไม่ต้องมีคนนำ
ใช่ครับ หรืออีกหนึ่งวิธีก็คือคุณสามารถอัดใส่ เอ็ม พี สามแล้วไว้ฟังเสียงตัวเอง
อ๋อ อ่า
จะทำให้ตัวเองเข้าใจได้มากที่สุดถูกไหมครับ
อ่า
เราสามารถอัดเสียงของตัวเองใส่ไว้ใน เอ็ม พี สาม ฟังก่อนนอน หรือตอนเช้า เราก็อาจจะมีสคริปต์ที่ทำให้ชีวิตของเราสดใส มีความสุขร่าเริงได้
อือฮึ อือฮึ
คือทุกคนสามารถทำได้ด้วยตัวเองที่บ้าน
อือฮึ
คือมีสองกรณีครับ หนึ่งคือทำเองก็เหมือนนักนักกีฬาที่มีโค้ชกับนักกีฬาที่ซ้อมเอง ได้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกัน แต่คนที่มีโค้ชคนที่มีผู้ดูแลเนี่ยก็จะได้เรื่องของวินัย ได้เรื่องของความถูกต้องมั่นเยอ่ามั่นยำแม่นยำ
แม่นยำค่ะ
แม่นยำปลอดภัย
อ่า
ใช่ไหมครับ ก็แล้วแต่บางคนสะดวกที่จะมีโค้ชเพื่อให้ชีวิตเนี่ยมีวินัยมีระเบียบ มีรูปแบบแบบแผน
อื
ตรงตามแบบแผนหรือบางคนจะเอาไว้ดูแลตัวเองก็ได้
ม อือฮึ
ได้เหมือนกันครับ
อือฮึโอเคอ่ะวันนี้หมดเวลาลงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ หมดเวลาแล้วเหรอครับ
หมดเวลาแล้วค่ะ
ไวจริงๆเลย
แต่เดี๋ยวนะ
ครับ
ในสัปดาห์หน้าคุณกฤษจะมีตัวอย่าง
ใช่ครับ
ของการทำทรานส์ด้วยเนาะ
ใช่ เราจะมาดูกันครับว่าเวลาที่ผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยทำงานเขาทำงานกันยังไง
เออ
อ่ามีรูปแบบยังไง ตรงตามมาตรฐานสากล
อ่า
เขาต้องทำยังไงกันบ้าง
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราต้องติดตามกันเทปหน้านะครับ
ค่ะห้ามพลาดในเทปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมรายการโปรแกรมจิต nlp นะคะพบกันใหม่ในวันพุธหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ